ก๋วยเตี๋ยว
ซูมให้เพิ่นเบิ่งนะ
ไก่
กินเบิดบ่
คิดว่าสิเบิดอยู่ ลูก
สมพอดอก กินดูกินได้ปานนี้สมพอดอก
กู้เงินมากิน
จังบ่ห่างบ่มีคือบ้านคือเมืองเพิ่น สมเฮ็ดนะ เฮ็ดเพื่อกิน บ่ได้เฮ็ดเก็บเลยนะ ทำมาหากิน จะเบิ่ง
ครับ
ผักก็พอผัก
ขออนุญาตซดน้ำ นัว นัว นัวมากจ้ะ ต่อไปนี้ก็สิกินบ่วงนี่แหละ เพราะว่าบ่วงน้อยลองแล้วมันบ่เข้าท่าเข้าที่ ต้องฟ้าวดอกเนาะ มันติดคอ อันใดแนวเย็นๆ มา
ถ้วยใหญ่แล้วก็อยากแนวเย็น อย่าว่า ตากล้อง ตากล้องกลืนน้ำลายนำ
มันแซ่บอีหลี
ยั่วยวนเหลือเกิน
เส้นนี้เฮ็ดจากข้าวแล้ว บ่ได้เฮ็ดจากแป้ง เฮ็ดจากข้าว บ่แม่นว่าเว้าเด้
สั่งเพิ่นอีกแหน่ติ คันแซ่บ
กินเรื่อยๆ ไผจะมายกมือแกแลแกแลอยู่ทางหลัง <laughs> ลุกขึ้นไปนี่แล้วก็เซยโลดแหล้ว อื้อหือ
ถ้าว่าแบบหยาบๆนี่เพิ่นบ่เอิ้นว่ากินเด้เนาะ ถ้าขนาดนี้นะ
เฮ้า บ่แม่นคนแนวนั้น
แม่นบ่
บ่แม่นคนหยาบคาย
เพิ่นสิถามว่ากินหรือหยังนี่เพิ่นสิว่า
กินนะ กินนี่สองเทื่อ
เฉพาะมึงทุกข์มึงยากเพิ่นสิว่านะ เออมึงกินขนาดนี้
กินข้าวมื้อละสองเทื่อ คือว่าตั้งใจกินสองเทื่อ แต่ว่ามันเจ้ามันจะปั้นให้อีกห้าเทื่อ ไปอยู่นำบ้านนำเมืองเพิ่นบ่ได้ดอก อย่ากลืนน้ำลายติ อื้อหือ
ว้าย ตากล้องก็หิวเป็นคือกันเด้
อันนี้น้ำใส
บ่แม่นเสาไฟฟ้าเด้ตากล้อง
เป็นแบบต้มยำ แต่ว่าบ่ได้ใส่หมูสับ กับข้านตำถั่ว คันครบมันต้องหมูสับตำถั่ว
ขนาดบ่ครบนะนี่
กินแบบ <coughs> และกินตามมีตามเกิด
อันนี้กินตามมีแต่เกิดถ้ากินแบบว่าดูดานี่ กินได้กว่านี้มันสิเอิ้นว่าจะใส่กะละมัง มาเบิ่งเด้อ ใส่เบิ่งนี่สิเกลี้ยงถ้วยเด้อ ตอนที่แรกก็ดังนี่เบิ่ง เลยบ่เหลือให้ตากล้องเลีย